มาม่าน้ำตก มีส่วนประกอบดังนี้ ก็จะมีนะครับ มาม่านะครับ ใช้รสไหนก็ได้ เนื้อวัว อันนี้เป็นต้มแซ่บเนื้อวัวนะครับ ที่เหลือแต่เมื่อคืนนี้ แล้วก็เลือดวัวสดๆ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้ก็ผักบุ้ง ต้นหอมผักชี น้ำก็เดือดแล้วนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงเลย หลังจากนั้นนะครับ เราก็ใส่น้ำต้มแซ่บลงไปก่อน อันนี้เป็นต้มแซ่บเนื้อนะครับ
โอเค
ใส่ลงมาด้วยก็ได้ หลังจากนั้นนะครับ เนื้อที่เราหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ อย่างเงี้ย ลงเลย ต้มให้สุกเลยนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ มาม่าที่เราเตรียมไว้นะครับ ชอบรสไหนก็ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นก็ใส่มาม่าลงเลย ใส่ลงไปอีกห่อนึงนะครับ เดี๋ยวไม่อิ่ม ตอนนี้นะครับ เนื้อก็สุกแล้ว มาม่านี่ก็สุกแล้วนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆ อีหนู โอ้โห กลิ่นหอมนะครับ สีสันนี่น่าทานมากเลยนะครับ ต่อไป เราก็ใส่ผักบุ้งเลยนะครับ เด็ดลงไปเลย ทีละอัน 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 ต่อไปนะครับก็เครื่องปรุงมาม่านะครับ ที่เขาให้มานะครับ เขาปรุงรสมาดีแล้วนะครับ นี่ใส่ลงไปเลย นี่อีกห่อหนึ่งนะครับ ใส่ลงไปเลย มาดูใกล้ๆหนู นะฮะ สีสันนี่น่าทานขึ้นมาเลยนะครับ ต่อไปก็ใส่เลือดนะครับ นี่เลยฮะ มันจะเป็นน้ำตกก็เพราะตอนนี้แหละครับ เข้ามาดูใกล้หนู ใส่เลือดลงไปเลย เดี๋ยวผมจะชิมรสชาติดูก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง รสชาตินี้เกือบได้นะครับ แต่ผมจะใส่พริกป่นลงไปหน่อยนึงนะฮะ น้ำส้มสายชู เพิ่มความเปรี้ยวนะครับ แต่ความเค็มนี่ได้แล้วนะครับ กระเทียมเจียวนี่ผมไม่ได้ใส่นะครับ ถ้าใครชอบก็ใส่นะครับ แต่ผมไม่ชอบ อ่ะ มาดูใกล้ๆหนู นะฮะ เป็นไงครับ มาม่าน้ำตกของผมเป็นยังไง น่าทานไหมครับ มาม่าน้ำตกของผมนี่ โอ้โห สีสันนี่น่าทานมากเลยนะครับ กลิ่นนี่หอมยันปากซอยนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆหนู มีเนื้อเลยนะครับ ต้มแซ่บ ใส่เข้ามาด้วยนะครับ มาม่าน้ำตกผมก็เสร็จแล้ว ถ้าใครจะปรุงเพิ่มก็ปรุงเพิ่มได้นะครับ น้ำตาลทราย พริกป่น น้ำส้มสายชู น้ำปลานะครับ แต่ของผมนี่ปรุงมาพอดีแล้วนะครับ
โอเค
ต่อไป ลุย โอ้โห เครื่องในนะฮะ ชิ้นเป้งๆเลย ต้มแซ่บนะครับ เหลือตั้งแต่เมื่อคืนเนี้ย ผมก็เลยเอามาทำนะครับ อื้อหือ
Okay.
การทำกับข้าวนะครับ อย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับ ชอบยังไงใส่อย่างนั้นนะครับ มาม่าน้ำตกของผมนี่อร่อยมากเลยนะครับ
Okay.
ใครชอบรสไหนก็ใส่ลงไปนะครับ ถ้าคลิปนี้ดูแล้วมีประโยชน์นะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ให้เชฟพลด้วย ขอบคุณครับ